ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาจาก พระที่เข้าปฏิบัติธรรม ที่จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งได้ท่านได้ถามกันมาหลายข้อ ก็ตอบไปวันก่อน ก็หลายข้อแล้วเช่นเดียวกัน ท่านถามว่า ในเมื่อเรารู้ว่าศาสนาอื่นไม่ดี ทำไมหน่วยงานที่รับผิดชอบต้องให้ศาสนาเหล่านั้นเข้ามาสู่เมืองไทยโดยเฉพาะ วงเล็บกระทรวงที่รับผิดชอบ คือศาสนานั้นจะมองว่าไม่ดีไม่ได้นะนะ ศาสนาเป็นผลงานของคนระดับศาสดาจารย์ไม่ใช่ศาสตราจารย์นะฮะ เป็นระดับศาสดา ที่มีความรู้ความเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง คำสอนของท่านเองจะเป็นคำสอนที่ให้หลักในการดำเนินชีวิต ตัวเนื้อหาสาระระดับของการดำรงชีวิตทั่วๆไปแล้วก็คือ ไปด้วยกันได้ทั้งหมด แม้จะมีบางข้อบางประเด็นที่ขัดแย้งกันก็ไม่ใช่ตัวเนื้อหาสาระสำคัญอะไร ปัญหาใหญ่นั้นอยู่ที่ตัวศาสนิกบางคน แล้วก็บางยุคบางสมัยที่สร้างปัญหาขึ้น ในนามของศาสนานั้นๆ จะเห็นว่าบางครั้งบางคราวก็เกิดเป็นศึกสงครามขึ้นเป็นสงครามศาสนา ที่น่าสลดหดหู่ใจเพราะว่า ศาสนานั้นเป็นทางแห่งสันติ เมื่อถูกนำไปใช้ในทางที่ตรงกันข้าม ก็กลายเป็นความเสื่อมเสียเป็นภาพลักษณ์ที่ คนก็เคลือบแคลงสงสัยในสถานภาพที่แท้จริงของศาสนา อีกประการหนึ่งศาสนานั้นเป็นเรื่องของศรัทธา เราต้องยอมรับนับถือศรัทธาของศาสนิกในศาสนานั้นๆ การจะตัดสินว่าถูกว่าผิดเนี่ย มันจะต้องเอาเกณฑ์ของท่านเป็นเครื่องมือในการตัดสิน เมื่อท่านนับถือพระพุทธศาสนาถ้าถ้าถ้าจะว่าท่านผิดก็ผิดตามหลักของพระพุทธศาสนา เป็นไว้แต่ในกรณีของกฎหมาย แต่ตามปกติแล้วกฎหมายกับศาสนานี่เขาจะไปด้วยกัน เพียงแต่ว่าศาสนาไม่ได้ใช้อาญาในการจับกุมคุมขังลงโทษหรืออะไรนี่ แต่กฎหมายนั้นจะต้องใช้เป็นอาญา ก็ใช้เฉพาะคนที่ ละเมิด กฎหมายเท่านั้นเอง แต่คนที่ไม่ไม่ได้ละเมิดกฎหมายปรากฏกฎหมายให้การคุ้มครองรักษา ป้องกันสวัสดิภาพไว้ให้การมองในเรื่องนี้เรา เราตัดสินเราเองไม่ได้นะฮะว่าเขาดีไม่ดีเนี่ยแต่พูดถึงการกระทำบางเรื่องนี่ดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ว่ากันได้ แต่ทีนี้เมื่อการเป็นการกระทำของบุคคลเนี่ยเราจะไปเหมาโหลอย่างนั้นไม่ได้คือไปเหมาศาสนาไม่ได้ คนก็คือปัจเจกชนในศาสนาทุกศาสนานั้นมีปัจเจกชนที่ไม่ดีด้วยกัน แล้วเราจะไปกล่าวหาไปตำหนิท้วงติงศาสนาเหล่านั้นโดยเป็นองค์กรนั้นไม่ได้ ผิดก็ว่าไปตามผิดเพราะงั้นเมื่อเป็นอย่างนี้มันก็ห้ามอะไรเขาไม่ได้มันเป็นสิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิตาม กฎหมายรัฐธรรมนูญ ที่เราจะต้องยอมรับนับถือกันและถ้าหากว่ามีการกระทำที่ไม่เหมาะไม่ควรเกิดขึ้นก็ว่ากันไปตามสมควรแก่กรณี แต่แน่นอนเรื่องศาสนานั้น ในยุคปัจจุบันนั้นมักจะถูกใช้ไปทางการเมืองหรือบางทีก็อิงอาศัยกับการเมือง อย่างลัทธิมอร์มอน อย่างนิกายมอร์มอนซึ่งว่าที่จริงแล้วพวกคริสต์เองเขาก็ปฏิเสธ ว่าไม่ใช่เป็นกิ่งหนึ่งของนิกายโปรเตสแตนต์ หรือกิ่งหนึ่งของนิกายโรมันคาทอลิกแต่เขาก็ถือว่าเขาเป็นคริสต์เหมือนกัน เขาพยายามที่จะเข้ามาในเมืองไทยโดยวิธีการต่างๆมาเล่นทางสายศาสนาตรงไม่ได้เขาก็เล่นทางการเมืองโดยอาศัยอำนาจอิทธิพลของนักการเมือง คนระดับวอลเตอร์มอนเดน อดีตรองประธานาธิบดีสมัยจิมมี่คาร์เตอร์ ก็มาติดต่อขอร้องด้วยตัวเองโดยซ้ำไป แต่เราจะต้องมองว่านั้นที่จริงแล้วเนี่ยเขาทำด้วยศรัทธาเขาอะ เขาเชื่อของเขาอย่างนั้นแล้วเขาเชื่อว่าวิธีการของเขานั้นเป็นวิธีที่จะนำคนให้ประสบความสุขตามความเชื่อถือของเขา เราจะถือว่าเป็นอาชญากรรมก็คงไม่ได้ แต่ปัญหาประเด็นที่เราติงเนี่ยนะ ติงก็คือประเด็นที่มาล่วงล้ำก้ำเกินพระพุทธศาสนา มันก็เหมือนกับคุณจะขายสินค้าคุณก็ขายไปคุณขายก๋วยเตี๋ยวคุณก็ขายไป ร้านมาเคียงกับเราก็ได้ก็ไม่ว่ากันแต่ว่า คุณอย่าไปโจมตีร้านของเรา คนก็ขายไปเราก็ขายไปก็ต่างคนต่างขายแล้วลูกค้านั่นเองจะเป็นตัวพิสูจน์ ว่าก๋วยเตี๋ยวของใครดีกว่าแล้วเขาก็ซื้อหาของเขาเอง นั่นคือวิธีการที่เรียกว่ายุติธรรม ปัญหาก็มาอยู่ตรงนี้และเคยคุยกับบาทหลวงในศาสนาคริสต์ บอกที่จริงเรื่องศาสนาเนี่ยถ้าเราเคารพซึ่งกันและกันได้ แล้วเราก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถ้าคุณจะช่วยชาวพุทธคนก็ช่วยในฐานะที่เขาเป็นชาวพุทธ ถ้าชาวพุทธจะช่วยคริสต์ก็ช่วยในฐานะที่เป็นคริสต์แล้วเราก็เป็นเพื่อนฝูงกัน มันไม่จำเป็นจะต้องเบียดเบียนประทุษร้ายกันเราก็เคารพสิทธิในการนับถือศาสนาลัทธินิยมคตินิยมความเชื่อถืออะไรก็ตามคุณก็เชื่อถือยังไงคุณก็มีสิทธิ์ที่จะทำไป มันจะมีลักษณะเหมือนกับว่าเราขับรถไปบนถนนนี่นะ ต่างคนเราก็มีรถไปแล้วก็รถขนาดไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันคุณภาพไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันขนาดอะไรไม่จำเป็นนะนะฮะ แต่ว่าเราไปด้วยกันต่างคนต่างก็อยู่ในทางของตัวเอง บางครั้งอาจจะแซงกันบ้างนะฮะ บางครั้งอาจจะตามกันไปบางครั้งอาจจะแซงบางครั้งอาจจะนำแล้วบางครั้งก็อาจจะเคียงคู่กันไป ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ปัญหาสำคัญว่าทำยังไงอย่าเบียดเขาอย่าปาดหน้าเขา อย่าชนเขา อย่าทำให้เขาตกลงไปจากถนนก็เท่านั้นเอง เราก็บอกบอกเขาว่าเหมือนกับคุณต้องการจะไปนครสวรรค์ เราต้องการจะไปกำแพงเพชร เราก็ไปด้วยกันได้ ตลอดระยะเวลา มาถึงนครสวรรค์คุณก็แยกข่าวนครสวรรค์เราก็แยกไปกำแพงเพชร ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ เพราะปัญหาตรงนี้มันปัญหาอยู่ที่คุณภาพของนักไม่ใช่นักบวช นักบวชก็ไม่ใช่ทั้งหมดศาสนิกก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตดูให้ดีในประวัติศาสตร์จำนวนไม่มากหรอก แต่ก็สร้างปัญหากระทบกระเทือนพอสมควรเหมือนกัน ดังนั้นการจะไปห้ามปรามอะไรต่ออะไรในรูปองค์กรเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้ารูปศาสนาแล้ว รู้ไม่ใช่รูปปัจเจกชนในศาสนาศาสนาใดก็ตามนะทำได้ แต่ก็กลับมาสู่เนี่ยเวลาเนี่ยคนมักจะดึง มักจะดึงเข้าหาศาสนามักจะดึงเข้าสู่องค์กรทั้งๆที่ไม่ใช่องค์กร นะยกตัวอย่างง่ายๆเช่นมีกรณีพิพาทเรื่องรายการโทรทัศน์เรื่องหนึ่งที่หวือหวากันอยู่เมื่อแถวเดือน ต้นต้นเดือนปลายปลายเดือนกุมภานะฮะต้นเดือนมีนาเนี่ย และอ้างว่ารัฐนั้นรังแกสื่อสารมวลชนคนละเรื่องเลยนะฮะ เป็นคนละเรื่องแต่พยายามพูดให้สังคมรู้สึกว่าสื่อสารมวลชนทั้งหลายนั้นถูกรังแก ทั้งๆที่เป็นระเบียบกฎเกณฑ์กติกาสัญญาข้อตกลงนัดหมายกัน เมื่อมีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเท่านั้นเท่านี้หมดสัญญาต่อไปจะเซ็นสัญญาก็มาตกลงกันใหม่จะให้จะยอมทำสัญญาหรือไม่นั้นเป็นสิทธิของเจ้าของ ซึ่งซึ่งซึ่งเหมือนกับสัญญาทั่วๆไปเลยนะไม่เกี่ยวอะไรเลย แต่คนมักจะถูกชักนำให้หลงทาง นั่นก็เหมือนกับคราวที่มีการปลุกระดมกันนะ เรื่องอะไรล่ะเกิดจลาจลที่อะไรพระปราชัยอ่ะนึกออกไหมหลายปีมาแล้ว ที่จริงตำรวจเขาจับ รถแท็กซี่ที่ละเมิดกฎหมายผิดกฎจราจรนั่นเอง นะอยู่ถึงมียุคกันปลุกระดมกันก็ตะโกนโวยวายตำรวจรังแกประชาชนรังแกประชาชนคนไม่รู้ตามาตาเดือก็เฮโรสภามาเกิดเป็นจลาจล ไม่ดูหัวดูหางอะไรกัน เห็นไหมปัญหามาอยู่ตรงนี้ว่าปัจเจกชนนั้นเองแหละพยายามที่จะ เบี่ยงเบน ให้สังคมเขาคิดว่าเขาถูกรังแกด้วย เขามีส่วนร่วมในการถูกรังแกด้วย เพราะสังคมใช้อารมณ์ ขาดการกลั่นกรองขาดการพินิจพิจารณาก็เฮโลสารพากันไปก็กลายเป็นปัญหามีการปลุกระดมทีนี้พอดึงศาสนาแล้วยุ่งเลย เพราะศาสนานั้นคนนับถือกันทั่วโลก พูดดีไม่ดีก็ไปกันใหญ่ เราจะกลายเป็นข้อพิพาทที่ปรารภศาสนาเป็นเหตุขึ้นมาก็ได้ที่ก็กลายเป็นเรื่องน้ำพึ่งหยดเดียวไป เพราะฉะนั้น เรื่องเหล่านี้จึงต้องระมัดระวัง ไม่ให้กระทบกระเทือนเรื่ององค์กรแล้วก็พยายามให้ผลชี้แจงให้เกิดความเข้าใจว่านี้ไม่ใช่เรื่องขององค์กร เราเราดูตัวอย่างง่ายๆนะฮะ เมื่อวันที่อะไรสิบห้า สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ที่ได้ข่าวว่าตำรวจแถวจังหวัดระนอง ก็ไปอะไรล่ะฆ่าคนตายชิงทรัพย์ชาวพม่าตั้งหลายตังค์ แล้วฆ่าเขาตายด้วย เอาไปทิ้งไว้แถวจังหวัดชุมพรแถวจังหวัดละแมแถวแถวอำเภอละแม ข่าวทำปรากฏทางโทรทัศน์นะ นายกเรากำลังอยู่ที่ประเทศพม่า เกิดปัญหาขึ้นทางนี้มันก็ช้ำเหมือนกันนะเรื่องใหญ่เลย แต่ทำยังไงว่าฝ่ายผู้บริหารพม่าเขาก็ต้องรู้นั่นคือเรื่องของปัจเจกชนไม่ใช่เรื่องของรัฐะ รัฐะก็รัฐะกันไปประชาชนก็ประชาชนกันไปมันก็ธรรมดาอย่างนั้น ไม่ใช่เป็นการสั่งการของกรมตำรวจหรือสั่งการของผู้บังคับบัญชาตำรวจ แต่เป็นเรื่องของคนเพียงสามสี่คนถ้าจริงอย่างนั้นนะนะ ทีนี้พอเข้าใจกันได้เราก็แยกออกไปได้ ปัญหามันก็มีเฉพาะปัญหาตรงนั้นก็จับกลุ่มกันไปกลุ่มกันกันไปก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ไม่ใช่ดึงเอารัฐบาลดึงเอาตัวประเทศชาติดึงเอาตำรวจทั้งกรมเข้าไปเกี่ยวข้อง อย่างนั้นก็ไม่ยุติธรรม แต่อย่าลืมว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างเปราะบาง ที่จะต้องอาศัยการทำความใจ ทำความเข้าใจกันการให้เหตุผลการชี้แจง เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็มีปัญหา แต่ถ้าเวลาพวกศาสนาอื่น เวลานี้ที่จริงที่เด่นเนี่ยนะ ก็พวกศาสนาคริสต์ แล้วที่ยุ่งยากมากเนี่ยจริงพวกนิกายใหม่ๆเวลานี้นะ ยุ่งยากมากเนี่ยไปวุ่นวายก่อกวนพวกอะไรเชียงมันมูลเชียงมันมูลสาธุคุณมูลนะนะ มาเคลื่อนไหวอยู่ในเมืองไทยนี่แย่ รัฐก็กลัว รัฐก็กลัวเพราะว่า บางทีก็มีคนในเมืองเนี่ยเขานับถืออยู่แล้วก็ถ้าไปยุ่งมาก มันไปกระทบกระเทือนฐานเสียงกระทบกระเทือนศรัทธาของเขา ปัญหาในแนวนี้ มันจะต้องใช้วิธีการพูด วิธีการทำความเข้าใจกันนะนะใช้โฉงฉางไม่ได้ นั่นในเรื่องความรู้สึกเคารพนับถือศรัทธา เราต้องหาเหตุผลที่จริงเนี่ยควรควรจะใช้การมานั่ง ตั้งโต๊ะมานั่งคุยมานั่งปรึกษาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน นะแล้วก็มาอยู่ที่ไม่ต้องอะไรมากหรอกเคารพสิทธิหน้าที่ของกันและกันไม่ก้าวก่ายกัน ต่างคนต่างก็ทำงานไปตามกรอบขอบข่ายเหล่านั้น ตรงนี้ที่จริงรัฐรัฐบาลเนี่ยทำได้นะกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยทำได้ แต่เอาก็จริงแล้วเนี่ยพวกเหล่านี้มันก็นกรู้นะฮะไม่ค่อยกล้าหรอกเรื่องอย่างเงี้ย ก็ดีแต่ที่อาเออาอารวาสจะด่าทอพระแต่นั้นเองถนัดดีถนัดเรื่องเดียวนะเรื่องงานพระนั่นเองแค่ว่าถนัด เพราะพระนั้นไม่เป็นพิษเป็นภัยคือไม่ไม่ไม่ไปทำอะไรก็อยู่แล้ว แล้วก็พระก็เลือก ออกเสียงเลือกตั้งไม่ได้ด้วยนะฮะ ดังนั้น เรื่องทั้งหมดเนี่ยเราต้องหาข้อยุติกันด้วยเหตุผลและความดี ที่ทุกฝ่ายยอมรับประนีประนอมกันประสานประโยชน์กันศาสนาทุกศาสนานั้นก็สามารถเป็นที่พึ่งพำนักทางจิตใจ ทางการดำรงชีวิตของประชาชนได้ แล้วก็ พิสูจน์ตัวเองมานานแล้วแต่ละศาสนานั้น ต้องฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ทั่วกันสวัสดี